Monochromatic Colors คือการใช้ความหลากหลายของเฉด โทน และ tint ของสีหนึ่งสี ใน Canvas คุณจะพบกับความหลากหลายของเฉดสีใน Monochromatic Scheme ช่วยให้งานออกแบบเป็นหนึ่งเดียวและน่าหลงใหล เริ่มด้วยเฉดสีเขียวที่สื่อถึงความธรรมชาติ พิสตาชิโอที่ให้ความสดชื่นมีชีวิตชีวา เข้ากันได้ดีกับสีที่ดูสุขุมอย่าง Mindful Green และ Subtle Green นำกลิ่นอายของความสงบมาสู่บ้านของคุณ ด้วยการหยิบยืมสีสันจากโลกของธรรมชาติ หรือหาแรงบันดาลใจใน Canvas ด้วยตระกูลโทนสีน้ำตาลและเบจที่สามารถนำมาผสมผสานเพื่อให้ภายในดูมีมิติ อบอุ่น และสบายตามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสีโทนเข้มอย่าง Soft Brown ไปจนถึงคาราเมลอ่อนอย่าง Rock Sugar หรือสีที่ดูสงบผ่อนคลายอย่าง Soothing Beige การไล่ระดับความเข้มของเฉดสีเดิมให้เป็นเฉดสีที่ต่างออกไป ช่วยให้พื้นที่ของคุณดูมีมิติและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จับคู่สีใหม่ล่าสุดจาก Jotun อย่าง Indie Pink และ Muted Coral เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและดึงสายตา เทคนิค Monochromatic Colors สามารถนำมาปรับแต่งได้ตามสไตล์ที่ต้องการ เพื่อสร้างความหรูหราให้กับพื้นที่ของคุณ